พอดีมีคนสอบถามมาเนาะเกี่ยวกับ การพูด จะพูดให้เก่งทำยังไงมีวิธีการแนะนำไหมครับ นะครับ อย่างตัวผมเองเนาะครับอันนี้พูดจากประสบการณ์ตัวผมเองเนาะผมก็ช่วงแรกๆ เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกครับเวลา คุยกับใครเนี่ยจะแบบ ครับพี่ครับมันทำให้เราแบบดูหมองไปเลยเนาะ ทีนี้ ผมเริ่มต้นยังไงนะครับผมเริ่มต้นก็คือการคุยกับกระจกเนาะ เล่าเรื่องเล่าเรื่องอะไรก็ได้ที่ผ่านมาในอดีตของเราอะในอดีตของเรามันทำให้เราสามารถที่จะ เล่าเรื่องและได้เห็นภาพมากที่สุดลองฝึกเล่าเรื่องจากสิ่งในอดีตเหมือน เหมือนคุยกับเพื่อนนะครับ ให้คิดเป็นแบบนั้นเนาะ เล่าเรื่องในอดีตต่างๆฝึกฝนไปเรื่อยลองครั้งแรกลองดูนะครับคุยกับกระจกนี่แหละมันจะเขินหน้าตัวเอง แต่ตอนแต่เราต้องผ่าน ด่านนี้ไปให้ได้ เมื่อไหร่ที่เราคุยกับตัวเองแล้วเราไม่เขินนะครับมันก็จะทำให้เรามีการพัฒนาไปอีกหนึ่งระดับนะครับจากนั้นก็ลอง ไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือไปพูดคุยกับเพื่อนเรื่อยๆนะครับ เล่าเรื่องอะไรก็ได้สัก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 เรื่องหนึ่งอ่ะ ให้เพื่อนเข้าใจสมมุติว่ากระต่ายกับเต่าก็ได้ เอ่อ เรื่อง คนแคระทั้งเจ็ดก็ได้เรื่องดราก้อนบอลก็ได้เรื่องอะไรก็ได้ให้เพื่อนให้เพื่อนได้ฟังนะครับแล้วก็ดูว่าเพื่อนเข้าใจในสิ่งที่ เราเล่าไหมหรือเราสื่อสารไหมเนาะจากนั้นก็ พัฒนาไปอีกหนึ่งรูปแบบก็คือ ลองอัดคลิปวิดีโอ นะครับเล่าเรื่องหนึ่งลองอัดคลิปวิดีโอดูนะครับเห็นหน้าตัวเองนี่แหละแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงเรื่องเล่า ในชีวิตที่ผ่านมาตัวเองเป็นยังไงจากนั้นก็ เริ่มจากใน TikTok นี่ก็ได้ครับ พูดคุยอัดคลิปวิดีโอเรื่อยๆเล่าเรื่องอะไรก็ได้ให้ใน TikTok เนี่ยสักวันหนึ่งเราก็จะมีการพัฒนาแล้วเรากล้าพูด แล้วเวลาพูดก็จะไม่ลืมด้วยนะครับพอเราเล่าเรื่องในอดีตได้ได้ละ นะครับขั้นต่อไปก็คือเล่าเรื่องที่เป็นปัจจุบัน เรื่องเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจเรื่อง อ่าราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น เริ่มเรื่องไอ้เงินเฟ้อนะครับเล่าเรื่องราคาสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยลองเล่าดู จากนั้นพอพอเราเล่าเล่าในเรื่องของอดีตปัจจุบันและในอนาคตเราก็ลองฝึกลองในอนาคตดูนะครับเรื่องเรื่อง สี่จุดศูนย์ เรื่องเอ่อเว็บ สี่จุดศูนย์ นะครับแล้วก็เรื่อง เอ่อ นวัตกรรมเรื่องอะไรต่างๆอย่างเงี้ยที่เป็นสิ่งที่เราทำนะครับ หรือว่าเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกกำลังให้ความสนใจอยู่ก็ลองฝึกดูนะครับ พอผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เสร็จเนี่ยลองขึ้นเวทีใหญ่ๆดูการนำเสนอผลงานนะครับถ้าเป็นพนักงาน คือเป็นพนักงานอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็ลองนำเสนอผลงานลองสร้างนวัตกรรมลองสร้างสิ่งประดิษฐ์อะไรออกมาอันนึงแล้วก็ไปนำเสนอให้ผู้ใหญ่เขาได้รับฟังแล้วก็พอผู้ใหญ่ได้มีการปรับแก้เราก็มาปรับปรุงตัวเองเรื่อยๆว่าเฮ้ยน้องยังพูดขาดตรงส่วนนั้นนะน้องน้องยังพูดขาดตรงส่วนนี้เนาะเราก็ปรับให้เป็นตัวเองมากที่สุด อันนี้ก็คือเป็นวิธีการของผมที่ผ่านมาเนาะนะครับก็สรุปง่ายๆอยากพูดเก่งทำยังไงหนึ่ง ซ้อมกับกระจก ซ้อมกับกระจกให้เห็นหน้าตัวเองหรือถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็คือ การซ้อม กับการพูดใน TikTok ก็ได้ การซ้อมผ่านมือถือก็ได้ไม่ต้องยังไม่ต้องอัดอัดวิดีโอคือเล่าให้ตัวเองอ่ะ ไม่เขินหน้าตัวเองก่อนให้ได้นะครับเล่าเรื่องในอดีตนี่แหละ ในอดีตเคยผ่านปัดพัน เคยฝึกปั่นจักรยานแล้วล้มหลายรอบเลย ได้รับบาดเจ็บนั่นนี่นู่นอะไรก็เล่าไปครับเหมือนเล่าเรื่องในอดีตให้คนอื่นเขาฟังแต่ว่านี่เราเล่าให้ตัวเอง เราเล่าให้ตัวเองฟังอะไรเงี้ยจากนั้นก็ มาอยู่ใน ศึกก็พูดในเรื่องของปัจจุบันนะครับพูดในเรื่องของอนาคตนะครับ ถ้าผ่านถ้าผ่านด่านกระจกนี้ได้ผ่าน ผ่านการเล่าเรื่องในอดีตได้แล้วก็ลองไปลองพูดคุยกับคนอื่นเขาได้แล้วสุดท้ายเนี่ยเรามาเรามาอัดวิดีโอ TikTok ก็ได้ ท่านก็จะเก่งเล่าอะไรก็ได้เล่าไปฝึกฝึก ใครจะว่ายังไงช่างเขาแต่เราต้องรับคำวิจารณ์ให้ได้นี่คือสิ่งสำคัญของการที่จะเป็นคนที่พูดได้เก่งขึ้นนะครับเอาล่ะผมฝากไปแค่นี้ อย่าไปกลัวครับใจตัวเองนั่นแหละ มันสร้างความกลัวให้กับเรา